สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ วันนี้ก็จัดกันอีกแล้วนะคะ จัดกันแบบจุกๆเต็มๆเลยนะคะ สำหรับโปรในวันนี้ก็คือ สองร้อย ทุกองค์ สองร้อย ทั้งคลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระกุพระเก่าพระสวยเหรียญหรือรูปหล่อสมเด็จต่างๆนะคะ ขนกันมาแบบจุกๆเลยนะคะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพอปลอสภาพสวย สภาพสวยนะคะ วันนี้จัดมาถึงสององค์นะคะ สวยเหมือนกันทั้งสององค์ค่ะ ด้านหลังเป็นพอปลอนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพอปลอนะคะ จัดมาถึงสองเหรียญนะคะ ก็จะอยู่ที่เหรียญละสองร้อยค่ะ จะรับหนึ่งเหรียญหรือสองเหรียญได้หมดเลยนะคะ อยู่ที่เหรียญละสองร้อย เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์กลมใหญ่ขอบสตางค์หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนื้อทองแดง สภาพสวย สภาพสวยนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ น่าเก็บน่าใช้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสดกลมใหญ่นะคะ วัดปากน้ำเนื้อทองแดง สภาพสวยเดิม น่าเก็บน่าใช้นะคะ ผิววิ่งผิวเดิมนะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญกลมใหญ่หลวงพ่อสดนะคะ สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญครูบากฤษณะ วัดป่าพุทธมิ่งมงคล จังหวัดร้อยเอ็ด สภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าใช้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ องค์พระจะนูนออกมาจากเหรียญนะคะ สวยมากค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญครูบากฤษณะนะคะ สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะ อย่าปล่อยให้หลุดมือนะคะ กับพระสวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อสมชายหลังพระแก้ว ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สภาพสวยเดิม น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยเดิมนะคะสำหรับเหรียญนี้ด้านหลังเป็นพระแก้วนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญกลมหลวงพ่อสมชายนะคะ หลังเป็นพระแก้วนะคะ สวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเท้ามหาพรหมธาดา ปี สองพันห้าร้อยแปด สภาพใช้ สภาพใช้แต่ก็ยังถือว่าสวยนะคะ เพราะเป็นเหรียญเก่าค่ะ สำหรับเหรียญเท้ามหาพรหมธาดานะคะ เหรียญเก่าเหรียญนี้สภาพใช้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาใหญ่หกรอบหลังสิงห์หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ผิววิ้งผิวสวยนะคะ ผิวเป็นลุงนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพรหมเหรียญใหญ่นะคะ สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเต่ามหาเศรษฐีหลวงพ่อปกรณ์วัดถ้ำผาเด่น เนื้อนวะโลหะ สภาพสวย สภาพสวยนะคะ ผิวสวยผิววิ้งนะคะ รูปแบบก็สวยนะคะสำหรับพญาเต่านะคะ สวยมากค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพญาเต่านะคะ หลวงพ่อปกรณ์นะคะ สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันออกวัดจันดี ปี สองพันห้าร้อยห้า สภาพสวย สภาพสวยแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยมากเลยนะคะ พระเก็บพระบ้านๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันสวยเดิม เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญขันน้ำมนต์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่สภาพสวย สภาพสวยนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ผิวสวยผิวเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญทำน้ำมนต์หลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเท้าจตุคามรามเทพรุ่นโคตรปาฏิหาริย์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ลงยาสภาพสวย สภาพสวยเดิมนะคะ ชื่อก็ดีนะคะ โคตรปาฏิหาริย์นะคะ สวยมากนะคะกระไหลทองเต็มนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับเหรียญเท้าจตุคามนะคะรุ่นโคตรปาฏิหาริย์เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญมหายันรุ่นมงคลจักรวาลพ่อท่านคอยวัดภูเขาทองจังหวัดพัทลุงสภาพสวยสภาพสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สวยมากเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อค้อยนะคะรุ่นมหาจักรวาลนะคะสภาพสวยสภาพเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆนะคะสำหรับเหรียญนี้ด้านหลังเป็นราหูนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะคะสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โก่งธนูจังหวัดลพบุรี สภาพสวย เดิมๆนะคะสำหรับเหรียญนี้ ต้องซีลไว้เลยนะคะเพราะเหรียญสวยมากค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โก่งธนูนะคะสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญจตุคามรามเทพไม่ทราบที่สภาพสวยเดิม สวยเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะที่สำคัญราคาไม่แรงเก็บได้ไม่หนักเลยนะคะค่ะสำหรับจตุคามรามเทพสวยๆไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่งมงคลเศรษฐีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สภาพสวยเดิมสวยเดิมนะคะต้องซีลไว้เลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะสวยมากค่ะเห็นไหมคะ สวยจริงนะคะเหรียญนี้นะคะค่อนข้างที่จะโตนิดนึงแต่เหรียญสวยมากนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปก เนื้อโลหะเก่าไม่ทราบที่ไม่ทราบสำนักนะคะแต่สภาพสวยค่ะเก่ามากด้วยนะคะสภาพก็สวยสมบูรณ์นะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะถ้าท่านใดนะคะชอบเก็บชอบสะสมพระเก่าๆก็จัดเลยนะคะกับราคาเบาๆนะคะค่ะสำหรับพระปกเนื้อโลหะเก่าไม่ทราบที่ไม่ทราบสำนักองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระงั่งตาแดงฐานจิ้งจกสองหางแรงคูณสองพุทธคุณกว้างด้านเมตตาค้าขายร่ำรวยสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมเลยนะคะสำหรับองค์นี้เห็นไหมคะสวยมากด้วยนะคะค้าขายร่ำรวยนะคะสำหรับงั่งตาแดงนะคะค่ะสำหรับพระงั่งตาแดงนะคะค้าขายร่ำรวยสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะเก่าไม่ทราบที่ไม่ทราบสำนักนะคะสภาพสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าใช้นะคะเก่ามากนะคะสำหรับพระปิดตายันยุ่งนะคะเห็นไหมคะยุ่งไปหมดเลยนะคะไม่มีใครหรอกนะคะที่จะทราบที่พระทุกองค์ทุกวัดนะคะเห็นไหมคะก็เป็นพระที่เหมามานะคะก็จัดให้ในราคาเบาๆนะคะเก่ามากเลยนะคะสำหรับพระปิดตาองค์นี้นี่ค่ะค่ะสำหรับพระปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่ไม่ทราบสำนักองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำไม่ทราบรุ่นไม่ทราบที่นะคะไม่ทราบปีสร้างนะคะไม่ใช่ไม่ทราบที่นะคะไม่ทราบปีสร้างไม่ทราบรุ่นสภาพสวยนะคะเห็นไหมคะขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อเงินนะคะก็น่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นนะคะเป็นพระหลักเลยนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเก่ามากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพญาหนุมานยันยุ่งรุ่นเทพวายโยอมรรุ่นสองหลวงพ่อรักวัดสุทธาวาสสภาพสวยสภาพสวยนะคะองค์ก็ค่อนข้างที่จะโตนะคะสำหรับองค์นี้ก็สูงประมาณนิ้วกว่าๆได้นะคะแต่สินสวยนะคะเป็นพญาหนุมานยันยุ่งนะคะเห็นไหมคะก็ไม่ค่อยพบไม่ค่อยเห็นนะคะสินสวยค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะค่ะสำหรับพญาหนุมานนะคะยันยุ่งรุ่นเทวาโยอมรนะคะหลวงพ่อรักสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระสังกระจายไม่ทราบที่เก่าน่าเก็บน่าสะสมค่ะเก่ามากด้วยนะคะสำหรับองค์นี้น่าเสียดายไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะกับพระเก่าๆเดิมๆหรือถ้าท่านใดชอบเก็บชอบสะสมพระเก่าก็จัดไปเลยค่ะ เห็นไหมคะเก่ามากเลยนะคะมีพระสังกัจจายติดคอติดบ้านไว้นะคะอิ่มหนำนะคะค่ะสำหรับพระสังกัจจายไม่ทราบที่นะคะเก่า มากองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นลูกอมหนุมานกระไหลทองไม่ทราบที่สภาพสวยไม่ทราบที่นะคะแต่ก็สวยนะคะสำหรับองค์นี้เป็นกระไหลทองนะคะ สวยมากนะคะ ลูกอมหนุมานนะคะค่ะสำหรับลูกอมหนุมานกระไหลทองไม่ทราบที่สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นต่อเงินต่อทองไม่ทราบที่สภาพสวยสภาพสวยนะคะแล้วต่อเงินต่อทองคู่นี้เป็นตัวใหญ่นะคะสวยมากนะคะกระไหลเต็มทั้งเงินทั้งทองเลยนะคะ ค้าขายร่ำรวยนะคะเรียกทรัพย์เข้าบ้านนะคะสำหรับต่อเงินต่อทองนะคะค่ะสำหรับต่อเงินต่อทองคู่นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นจตุคามรามเทพเนื้อผงปิดทองสภาพสวยใส่กรอบอย่างดีอย่างสวยพร้อมใช้เลยนะคะ องค์จตุคามองค์เทพก็สวยนะคะกรอบก็ยิ่งสวยมากเลยนะคะเห็นไหมคะสวยจริงนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปใส่กรอบใหม่เลยนะคะสวยจริงค่ะค่ะสำหรับจตุคามรามเทพนะคะสวยๆเดิมๆใส่กรอบสวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นท้าวจตุคามรามเทพรุ่น ปีมหามงคล สองพันห้าร้อยห้าสิบ เงินไหลมาจังหวัดนครศรีธรรมราชสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชานะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเหรียญสวยมากเลยนะคะ ผิวสวยผิวเดิมนะคะเห็นไหมคะผิววิ้งเลยนะคะสำหรับ จตุคามรามเทพนะคะ สวยค่ะขนาดก็กำลังดีเลยนะคะสินสวยนะคะค่ะสำหรับเท้าจตุคามรามเทพนะคะสภาพสวยเงินไหลมาองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดจตุคามรามเทพรุ่นบูรณะหลักเมืองปัตตานีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สภาพสวยกล่องเดิมสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะคะสวยจริงนะคะ ด้านหลังเป็นจตุคามนะคะเป็นเทพนะคะ สวยจริงนะคะสำหรับองค์นี้นะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะหลวงปู่ทวดสวยมากเลยนะคะค่ะสำหรับ จตุคามรามเทพหลวงปู่ทวดนะคะรุ่นบูรณะหลักเมืองนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นท้าวจตุคามรามเทพรุ่นปีมหามงคลปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เงินไหลมาแต่องค์นี้เป็นเนื้อผงนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์เทพด้านในชัดๆค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะองค์นี้เป็นเนื้อสีขาวนะคะออกลายนิดๆนะคะ สวยจริงนะคะเห็นไหมคะขอบยังอยู่ครบเลยนะคะสวยสมบูรณ์ค่ะ ถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่พระสวยพระสมบูรณ์นะคะค่ะสำหรับท้าวจตุคามรามเทพเนื้อผงนะคะรุ่นเงินไหลมาองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะพร้อมกล่องเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น ลูกพระพายข้าไม่ตายหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมนะคะวันนี้จัดมาถึงสององค์นะคะเดี๋ยวเรามาชม ลูกพระพายด้านในชัดๆกันค่ะค่ะก็จัดมาด้วยกันหนึ่งสององค์สองสีนะคะสวยทั้งสององค์เลยนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะเป็นสามกษัตริย์กับเป็นอ่าไม่ไม่ทราบว่าเป็นนวะหรือว่าเป็นสองกษัตริย์เหมือนกันนะคะแต่สวยทั้งสององค์เลยนะคะเห็นไหมคะรักพี่เสียดายน้อยก็รับไปเลยนะคะทั้งสององค์นะคะสวยทั้งสององค์นะคะค่ะสำหรับลูกพระพายข้าไม่ตายหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะสวยๆเดิมๆก็จะอยู่ที่องค์ละสองร้อยค่ะ เห็นไหมคะสวยหมดนะคะถ้าท่านใดรับสององค์จะอยู่ที่สี่ร้อยหรือเลือกก็ได้นะคะได้หมดนะคะสวยเหมือนกันทั้งคู่เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อรวยรุ่นรวยรวยเฮงเฮงกระไหลทองจังหวัดอยุธยาสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเหรียญสวยมากเลยนะคะกระไหลทองเต็มนะคะนี่ค่ะ น่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะเพราะได้เหรียญสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆนะคะจะเก็บไว้ใช้เองหรือมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะ สำหรับนะคะพระชุดนี้นะคะถ้าท่านใดต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมก็แจ้งได้นะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะรุ่นรวยรวยเฮงเฮงกระไหลทองเต็มพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกลุ่มพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะอย่าลืมนะคะต้องการรูปภาพชัดๆก็แจ้งได้ค่ะ